สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับ1ผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ10นักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลไปเลย1ล้านบาท และวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับชนะมาแล้ว2คนนะครับสะสมเงินไปแล้ว 1,100 บาทวันนี้จะทำได้ดีแค่ไหนเอาใจช่วยเขากันเลยกับคุณบ่าววีอาสยา
ครับสวัสดีครับผม
ม สวัสดีครับ
ครับ
ยังอยู่ในทีมคนในเครื่องแบบ
ครับ
นะครับชนะคนในเครื่องแบบไปแล้ว2คนนะครับชนะตำรวจหญิงไปแล้วนะครับพยาบาลหญิงก็ลงไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเหลืออีก8เครื่องแบบยืนอยู่
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะฮะวันนี้มั่นใจไหมฮะ
มั่นใจเหมือนเดิมครับ
มั่นใจเหมือนเดิม
ครับ
เรียนรู้อะไรมาบ้างกับการดวลไปแล้ว2ครั้ง
เรียนรู้กับเรื่องของบางครั้งที่เราจะตอบ
สมาธิ
สมาธิใช่ครับบางทีเราลืมตอบไป
นะฮะ ลืมตอบ
กำลังคิดอยู่ว่าต้องไวๆกว่านี้
มีใครมาทำลายสมาธิอะไรเราไหม
มีครับมี
มีเหรอฮะ
ไม่ผมก็จะบอกคุณบ่าววีเหมือนกัน
ผมพูดถึงคุณเหรอ
คุณหางตามองมาทางผมเนี่ย
เอามีอะไรอยากจะบอกคุณบ่าววี
มีอะไรครับมีอะไร
ผมมีรางวัลพิเศษให้
ครับผม
ถ้าคุณจะกรุณาเลือก แต่คนนี้ไปจากชีวิตผม
ผมอยากให้อยู่ใกล้คุณนานๆ
แหล่จะว่าดีมองนี้ไว้เนี่ย
แหมเหมือนเขาจะเชียร์ให้เลือกเหลือเกิน
ใช่ครับไม่รู้ตะหงุดตะหงิดอะไรกลัวอะไรนักหนาเนี่ย
นั่นสิ
คุณมีอะไรในตัวหรือเปล่า
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานเปล่า ดูหมิ่นที่ไหนดูตรงๆ
ไม่คนดีเขาไม่กลัวตำรวจนะ
ผมก็ไม่ได้กลัว แค่ผม
มีพิรุธ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
เอาล่ะตอนนี้เหลือ8นักสู้อยู่บนเวทีเล็งๆไว้หรือยังฮะคุณบ่าววี
ครับ ก็เล็งๆมาแล้วครับผมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับ
ครับ
คุณบ่าววีอาสยาม อย่างที่บอกครับเหลือ8นักสู้อยู่บนเวทีคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
ครับ 4ครับ
เลือกหมายเลข
4ครับ
หมายเลข 4 คุณตวงนะครับ ยังยึดมั่นในเรียกว่าสไตล์ของคุณเลย
ครับ
เลือกสวยๆก่อน
ประหารก่อนครับ
ประหารก่อน
ครับ
คุณตวงดูแบบดีใจหรืออะไรฮะเนี่ย
ทำใจค่ะ
ทำใจมีอะไรอยากจะบอกคุณบ่าววีบ้าง
เห็นหวานๆอยู่บนเครื่องแบบนี้แต่เดี๋ยววันนี้จะไม่หวานให้
อาจจะไม่หวานให้แล้วคุณบ่าววีมีอะไรอยากจะบอกคุณตวงหน่อยไหม
ครับต้องขอโทษด้วยครับอาจจะทำให้ตกหลุมลงไปข้างล่างนี้นะครับ
ได้ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะและนี่คือการดวลครั้งที่3ของคุณบ่าววีอาสยาม นี่คือก้าวที่3สู่เงินล้านของคุณบ่าววีอาสยามนะครับส่วนคุณตวงนะครับดารานักสู้ของเราสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้มาลุ้นกันเลยครับคำถามแรกเริ่มที่คุณตวง20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับภาพนี้คือ
รถยนต์ค่ะ รถยนต์ค่ะ
ถูกต้องครับ แม่หมวดภาพมาอีกแล้วต้องใช้สายตาให้ดีคำถามต่อไปอยู่ที่คุณบ่าววีครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับภาพนี้ครับ
รถจักรยานยนต์ครับ
ถูกต้องครับรถจักรยานยนต์ครับ กลับมาทางคุณตวงครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
เครื่องบินค่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ตอบผิดน่าจะแย่นะ
นะฮะเครื่องบิน
ค่ะ
กลับมาทางคุณบ่าวีครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับภาพนี้ครับ
รถตู้ครับ
ถูกต้องครับรถตู้นะครับ เอาละหมวดนี้นี่โอ้โหตอบกันอย่างรวดเร็วทั้งคู่เลยใครจะเป็นผู้ชนะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันหลังเบรกโฆษณาครับ
ยืนตรงนั้นกดดันแต่ผมยืนตรงนี้อึดอัดมาก มองอะไรไม่มี
ไปค้นดูดีๆอาจจะเจอฟอยล์ก็ได้นะครับเนี่ย
เจอแล้วทำไมผมเอาไว้เผาปลา
ผมน่าจะเลือกคุณตั้งแต่แรกเลย
ถ้าเลือกผมนี่รับรองไม่ถึงฉลู
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเก t แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 3 ของคุณบ่าววีอาสยามนะครับดวลกับคุณตวงสาวิกานะครับจะสามารถตอบคำถามและเป็นผู้ชนะได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันคำถามต่อไปเป็นของคุณตวงนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
รถบัสค่ะ
ถูกต้องครับโอ้โห รวดเร็วจริงๆครับมาทางคุณบ่าววี20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับภาพนี้ครับ
รถดับเพลิงครับ
ถูกต้องครับโอ้โหรถดับเพลิง กลับมาทางคุณตวงกันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
รถถังค่ะ
ถูกต้องครับรถถังครับ
โอ้โหผมว่าสำหรับผมนี่ง่ายมาก
โอ้โห
ทำไมพี่บ่าวไม่เลือกคะ
กลัวไงกลัว
อ๋อ
พี่เบิร์ด
คุณตวงยังไงก็ล่วงสักครู่
พี่เบิร์ดต้องรอรถขังผู้โดยสาร
อะไรนะ
ขังผู้ต้องขังอ่ะ
นี่รถถังรถถัง
รถขังอ่ะ
รถถังมีไหนเมื่อกี้รถดับเพลิงถ้าผมตอบแบบคุณบ่าววีเป็นภาษาใต้รถดับไฟ เรียบร้อย
ล่วงเลย ล่วง
รถดับไฟ
ก็เขียนว่ารถดับเพลิง ก็ไม่ได้เขียนรถดับไฟ
แม่คนใต้เถียงกันจริงๆอย่างเขาไม่ต้องตอบก็เหมือนจะล่วงอยู่แล้วนะ
ล่วงไหมครับล่วงไหมครับ
สบายสบาย
กลับมาดวลกันต่อดีกว่าคำถามต่อไปเป็นของบ่าววีนะครับเอาละครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับภาพนี้ครับ
บอลลูนครับ
ถูกต้องครับบอลลูนนะครับ กลับมาทางคุณตวงกันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ถูกต้องครับ แม่คุณตวงได้อะไรบินบินหมดเลยนะฮะสมกับเป็นแอร์โฮสเตสกลับมาทางคุณบ่าววีกันบ้าง20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ
อะไร
ดูดีๆครับดูตัวหนังสือด้วยครับ
จาก รถ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ ดีๆครับ
ผ่านครับผ่าน
ผ่านครับกลับมาที่คุณตวงครับภาพนี้คือ
เกวียนค่ะเกวียน
ถูกต้องครับเกวียนฮะ
ทำไมเกวียนใหม่อย่างนั้น
เอาอีกแล้วมัน เกวียนนั้น
เกวียนเกวียน
มาดู
ที่ใช้วัวลากนั้น
มันใหม่ไปไหม
อะไรนะมันใหม่ไป
ดูเกวียนใหม่ไปครับใช่ครับ
โอ้โหหรือจริงๆต้องแบบเอาภาพคุณโรเบิร์ตไปยืนข้างหน้าเกวียนหน่อยจะตอบได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ได้เลยรู้
อ้าวได้อย่างนั้นแหละครับ เอาลากอย่างนี้เลยครับผม
โอ้ยเอาไปยืนทำไมผมไม่ใช่นกเพนกวิน
น่ารั
ไม่ไปยืนชี้ไงยืนชี้ว่านี่
ก
อ๋อ
เกวียน
นกเพนกวินว่าอะไรเป็นว่าลากเกวียนอ่ะ
นะฮะ ใช้ตัวช่วยครั้งสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมไม่เป็นไรครับ
และคุณตวงตอบได้เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปยังอยู่ที่คุณบ่าววี
ครับผม
ตอนนี้ไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าตอบไม่ได้คือตกจากเวทีทันทีเอาละต้องมาลุ้นกันนะครับ20
ครับ
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
รถม้าครับ
ถูกต้องครับรถม้านะครับ กลับมาทางคุณตวงครับ
ครับ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
คายักค่ะ
ถูกต้องครับ เรือคายักนะครับ กลับมาทางคุณบ่าววีครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับภาพนี้ครับ
สเก็ตบอร์ดครับผม
ถูกต้องครับสเก็ตบอร์ดนะครับ เคยเล่นไหมฮะสเก็ตบอร์ด
ไม่เคยเลยครับเคยลองบ้างเลยครับ
ไม่เคยนี่คนนั้นนี่เคยเล่นมาก่อน
ครับผม
อ๋อผมชอบรถม้าเมื่อกี้ครับ
เอาทำไมฮะ
แหมเห็นอะไรเป็นม้าเนี่ยชอบหมดเลย
มันไวแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน
อ๋อ
ลดมลพิษ
อ๋อสเก็ตบอร์ดคุณโรเบิร์ตอาจจะไม่ถนัดถ้าเป็นแบบสเก็ตน้ำแข็งอาจจะรู้จัก
ครับ มองอะไรไม่มี
ไปค้นดูดีๆอาจจะเจอฟอยก็ได้นะครับเนี่ย
เจอแล้วทำไมผมเอาไว้เผาปลา
แม่คุณโรเบิร์ตจะมาเผาปลากลางรายการซะแล้วครับเดี๋ยวพักกินปลาเผาสักครู่แล้วกลับมาเอาใจช่วยพี่บ่าววีกันต่อนะครับ สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่เอ กุลิโกซีโร่ชูก้าช็อกโกแลต flavor
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 3 ของคุณบ่าววีอาสยามนะครับดวลกับคุณตวงสาวิกานะครับจะสามารถตอบคำถามและเป็นผู้ชนะได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันคำถามต่อไปเป็นของคุณตวงนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ผลไม้ชนิดหนึ่งผลสีแดงเปลือกมีขนยาวถูกต้องครับเงาะนะครับ
เงาะค่ะ
เอาล่ะกลับมาทางคุณบ่าววีครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนของแผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบ
เกาะครับ
ถูกต้องครับ เกาะถูกต้องนะครับมีเงาะไปแล้วมีเกาะนะครับคำถามต่อไปอยู่ที่คุณตวงครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ลอยไปในอากาศ
เหาะค่ะเหาะ
ถูกต้องครับเหาะนะครับ กลับมาทางคุณบ่าววีครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ใช้มือหรือวัตถุงองอตีหรือทุบให้เกิดเสียง
เคาะครับ
ถูกต้องครับเคาะนะครับ กลับมาทางคุณตวงครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เครื่องรองรับซึ่งมีลักษณะนุ่ม
เบาะ ค่ะ
ถูกต้องครับเบาะนะครับ กลับมาทางคุณบ่าววีกันบ้างครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อปีที่4ของรอบปีนักษัตรมีกระต่ายเป็นเครื่องหมาย นึกไม่ได้ก็ไล่ไปได้เลยครับ ชื่อปีที่4ของรอบปีนักษัตรมีกระต่ายเป็นเครื่องหมาย
ฉลู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ขานเหาะหม้อแมว
พอถูกต้องครับ
เฮ้ย
สุดยอดเลย
สายไหนวะ
โอ้โหแค่เถาะนึกสักครึ่งวัน
มันก็ดูดิโห
ม
คำถามมาแต่โอ้โหแบบ
ีนักสัตว์นะที่มีกระต่ายฉลู โอ้ย
เขาไล่ไง
ตอบ
เขาไล่มาไง
ไล่
ได้ไงอะ
ไล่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 
ฉลู
ไม่เป็นไรนะตวงนะไม่เป็นไรนะ
ไหวอยู่
หูเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
คิ ดได้ไงอะฉลู
ปีเกิดเราไง
โอ้โห เสียชื่อมันเลย
เดี๋ยวจะเอาให้ล่วงเดี๋ยวจะเอาให้ล่วง
ไอ้บอกคนบ้านเดียวกันดูดิ
รบกวนด้วยค่ะ รบกวนด้วยค่ะ
โอ้โหถือว่าตอบได้แบบเหลือแค่1 วินาทีเท่านั้น
เฉียดฉิว
พอนะครับโอ้โหคุณตวงนึกว่าจะชนะแล้ว
ได้ตอบได้แหละแหมนิดนึง
ดูเมื่อกี้เหมือนจะตอบไม่ได้นะฮะถ้าไม่ไล่นี่ตอบไม่ได้เลยจริงๆนะฮะโชคดีที่ไล่นะครับเกมของเราต้องตอบออกมามีโอกาสถูกยืนเงียบๆไม่มีทางตอบถูกแน่นอนคำถามต่อไปอยู่ที่คุณตวงครับ20
เออแต่แบบ ใช่
วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ทำให้เป็นช่องเป็นรู
เฉาะ
ไม่ใช่ครับ
เคาะเจาะ เจาะ
เจาะถูกต้องครับ เห็นไหมไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถูกเองอ่ะ นะฮะทำให้เป็นช่องเป็นรูก็คือเจาะเข้าไปนั่นเองมาถึงคุณบ่าววีกันบ้าง20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอามีดสับลงเป็นที่ที่เฉพาะที่ต้องการแล้วงัดให้แยกออก
เคาะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ เอามีดสับ
เอามีดสับลงเป็นที่ที่เฉพาะที่ต้องการแล้วงัด
แงะแงะ
ไม่ใช่ครับเร็วครับเร็วๆนึกอะไรแล้วมา
เคาะเคาะ
ไม่ใช่
เคาะเคาะ
ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับเร็วครับหมดเวลาครับ
เลาะเลาะเลาะ เชาะ
เฉาะ
เชาะ
โอ้
ชิปแก้ว
มาตอบทำไมตอนหมดเวลาแล้ว
ว่าแล้วเมื่อกี้เจาะแล้วนี่น่าจะเฉาะ
โอ้โหเมื่อกี้ฉลูอันนี้แงะแงะ แงะ โอ้ยผมจะเอายังไงกับพี่บ่าวดี
เนี่ยเขาระแวงเนี่ยพี่คอยทับถมอยู่ตลอดเลย
แงะ ไม่ได้ทับถมอยากให้เขาตอบได้คิดได้ไงฉลูยังไม่พอยังแงะ
ต้องระวังหลังอีก
ระวังหลังเนี่ยเสียวหลังจริงๆนะ
สงสารมาก
วิแทงหลังเขาเนี่ย
เฉาะ
ไม่ต้องบอกฮวงจุ้ยคุณบ่าววีไม่ดี พอยืนแล้วคุณโรเบิร์ตยืนข้างหลังไง
เหมือนมีอะไรมาอำมาพี่
เนี่ยน่ากลัวจริงตรงหลังเนี่ย
เลยเป็นอย่างเงี้ย
เลือกผิดไงเลือกเขาได้ไงอ่ะเขาเป็นแอร์โฮสเตสเขาต้องรู้ทุกอย่าง
ผมน่าจะเลือกคุณตั้งแต่แรกเลย
ถ้าเลือกผมนี่รับรองไม่ถึงฉลู
มาดูกันนะครับว่าคุณตวงจะได้เงินค่าหัวกลับไปเท่าไหร่ในการชนะคุณบ่าววี100
ครับ
จนถึง 40,000 บาทคุณตวงจะได้ 20,000 บาทเลยครับ ถือว่าได้กลับไปเยอะทีเดียวเอาละครับ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับคุณบ่าววี
ฝากไปด้วยนะ
ได้
ฝากคุณตวง
ได้
เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
ไว้ฮะ
ผมฝากคุณตวงไว้ปราบคนนี้
ครับ
โอ้ยเอาไม่อยู่แล้ว
โอ้
ทำไม
นี่ผมทำการบ้านมาอย่างดี
คุณอย่าลืมไปเสือซุ่มผมนะครับป่าไม้เนี่ย คุณระวังไว้
ป่าไม้ไม่เท่าไหร่ผมเก่ง
คุณบ่าววีครับ
ครับผม
นี่คุณบ่าววีเหมือนร้อนอยู่คนเดียวเลยนะฮะเหงื่อแตกอยู่คนเดียวเลย
เพราะว่ามันไปซะ3ตัวช่วยแล้วครับไปหมดแล้ว คุณคิดดิ
ใช่ ยืนตรงนั้นกดดันแต่ผมยืนตรงนี้อึดอัดมาก
อ่ะก่อนจะไม่มีที่ยืนบนเวทีนี้
ครับผม
คุณบ่าววีฝากผลงานกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ก็ขอบคุณแฟนเพลงนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณรายการสนุกสนุกครับตกสิบหยิบล้านครับที่ให้ผมได้มาพบปะกับนะครับผู้มีความสามารถทั้งหลายนะครับแล้วก็ฝากผลงานละครครับมหาหินนะครับแล้วก็เพลงครับใจโคตรหล่อครับผม
นี่โอ้โห
หน้าตาไม่ดีแต่ใจโคตรหล่อครับ
นี่ไง เอาละ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้สำหรับพี่บ่าววีนี่ผมให้มองกล้องเดี๋ยวผมจะนับให้
ได้ครับ
นะครับลงไปแบบยิ้มหล่อๆให้กับกล้องสักนิดหนึ่งถ้าพร้อม1 2 3เชิญครับ นักสู้ที่เหลืออยู่ใครมีเงินค่าหัวอยู่เท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับเหลือนักสู้อยู่บนเวที 8 คนนะครับ พวกคุณทุกคนเข้าสู่รอบพิเศษที่เรียกว่ารอบ Quick Round โดยในรอบนี้นะครับคุณจะมีเวลาเพียง 10 วินาทีเท่านั้นในการตอบคำถาม ตอบถูก 1 ข้อสะสมเงินเข้ากองกลาง 2,000 บาทนะครับ นักสู้คนใดตอบไม่ถูกนะครับตกจากเวทีทันที เหลือนักสู้คนใดยืนอยู่เป็นคนสุดท้าย คนนั้นรับเงินที่สะสมมาทั้งหมดกลับบ้านเพียงคนเดียว เอาล่ะอยู่ 8 คนนี่เคยสะสมกันมาแล้วนี่ 90,000 กว่าบาทก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกคุณกันแล้ว แต่ใครจะได้เงินกลับไปเพียงคนเดียวต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณลอรีเอวาสลีน เอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมเครื่องดื่มเปปทีน ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านนะครับมาที่บริษัท ZENSE Entertainment ตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง 7 สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
ผมจ่าสิบเอกคชาเดชพิลาสุขครับ
พูดให้แบบเหมือนทหารน่ะได้ไหม
ยังไงครับ
ยังไงครับ
ผมดูประจำ
ครับ
เอาไม่ว่าไง ถ้าผมไม่ทำแล้วใครทำอ่ะ
เดี๋ยวพาไปปรับทัศนคติครับ
ไม่เป็นไรครับผมตามรถแมพอยู่แล้ว